อ่ะพี่เชฟก่อน
ให้คุณต้องยกนะก็คือถ้าหากว่าแบบตอบได้แล้วก็คือแบบ
ครับ มาพี่นิ่มดูเลยว่าใครยกก่อน
ยกนะ
อ่ะได้ เป็นผลไม้นะ
อุ้ยถนัดเลย
หนึ่งสองสาม
หุย กล้วย
เก่งก่อน
โอ้ย
เก่ง
ห้ามตอบดิแบบต้องยกก่อน
ก็
ทำไมยกก่อนจริง
อ่ะ
ยกแล้วรีบตอบ
หยินได้ไปหนึ่งคะแนน
อ่ะต่อไปโน้ตใบ้นะ
อีก ห้าคำที่เหลือ
เป็นหมวดหมู่ของใช้อ่ะ
เอาแล้ว
เป็นแบบว่า
ปอตอบดิ
อะไร
ฮะ
ตอบเลย
เป็นลิฟ
อะไร
ลิฟสลีปปิ้งมาร์ก
เอา
คือเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่มีท่านี้ตามมาตอบแค่ลิฟต์แล้วนะ
หนึ่งเท่าข้อต่อไป
ต่อไป ทำได้เลยนะ
เฮ้ยเร็วจังอะ
ออกเออ
มอไซค์
อุ้ย
เก่งมาก
เร็วอะไรขนาดนั้นล่ะ
ทำไมอ่ะนี่คือ
อันนี้นะ
อันนี้คือยกก่อนเราค่อยดูท่าเหรอดูท่าก่อนเราค่อยหนึ่งสองสามยกก็ได้
มา ข้อต่อไป
อันนี้จะยากหน่อยนะ
เป็นอะไรเป็นหมวดอะไร
หมวดของใช้เหมือนกันของใช้ อะไร
เบ็ดตกปลา
เอ้ย
3-1อ่ะมีโอกาสอีกสองข้อ
อีกอันหนึ่งอีกอัน
คุณคิดว่าคุณจะทันไหม
อีกสอง
เขายังทำท่าไม่เสร็จเลยอ่ะแบบปาไปแล้วอ่ะแล้วก็ แล้วท่ามันค่อยมา
อีกสอง
อันต่อไปเป็นแบบว่า
ไม่ไปดีกว่า
ไม่ใบไม่ใบเอองั้น
เออ ได้ไป
ฮะ
เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องแค่นี้เลย
ผู้
อะไรอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง
โอ้เลย
อุ้ยเราจะ
ข้อนี้
ไม่เคยดู
อันต่อไป
ข้อนี้ข้อตัดสินว่าจะเสมออีก
เร็ว ว่าได้คู่อันต่อไปอ่ะ
จะมีความเสมออีกหรือว่าจะชนะวอจะชนะ
พี่มาจริง อันสุดท้ายไม่อันสุดท้ายไม่ต้องบอกแล้วว่าอยู่หมวดหมู่ไหนเป็นแบบว่าเล่นเลย
ข้อสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อะไร
ไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์
ถูกอ่ะ
ว่าไง
ก็คือไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์
คือน่าจะแต่ว่าเนี่ยแล้วพี่มา
ใช่ ถูก
คุณจำไว้ผมจะเสกคุณเป็นกบ อื้อ
มา ก็ตอนข้อนี้ก็คือวอเป็นคนชนะนะคะ
เย้
ขอบคุณทีมงานคุณภาพของเราด้วยค่ะ
แหมเล่นดูแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยกันทุกภาคกันขนาดนั้นอ่ะมันก็ควรจะตอบได้แหละ
ดูได้แต่หนึ่ง
มา
เนี่ยคุณไม่ลงมาดูไง
ง่วงอ่ะ